สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ เกาหลีเกาะนามินะคะ มากัน5คน ตอนนี้เจ๊ถ่ายอยู่ ก็เนี่ยมา
มาแล้วจ้า
นี่ตัวเล็ก
หมวกร่วงค่ะ
หมวกร่วงนะคะ
นี่คุณยายจ๋าคุณยายจ๋าใส่มาอีกแล้วค่ะไม่มีแดดเลยไม่ต้องใส่ค่ะ
ก็ใส่หมวกก่อน ก็ใส่หมวกก่อนเร็วค่ะกันหนาว
อ๋อกันลมเหรอ ดูเสียงดิฉันสิน้ำมูกไหล
ก็ใส่หมวกก่อนเร็วน้องกัสเร็วน้องกัส
นี่
เร็วกัสไม่ใส่ระวังเป็นหวัดนะเร็ว
ฮัลโหล เบย
หนาวมาก
เดี๋ยวหัวเย็นลูก
หนาวอ่ะ อากาศตอนนี้อยู่ที่ 2 องศานะคะ ที่เกาะนามิ หันไปถ่ายตัวเองบ้างดี ต่อแล้วนะ
แล้วสุกัสนี่ค่ะลูกใส่หมวกสิคะ กันละค่ะขี้เลียว พอละค่ะ
ตรงไปด้านหน้านะคะ ก็จะเป็น โอ้โห แม่น้ำอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้ยกระรอกน้อยกระรอกน้อย โอ้ย น่าจับกินจริง โอ้ยเขาจีบกัน
ตกใจหมดเลย
กระรอกน้อยเขาจีบกันน้องการ ไปแล้วนะจ๊ะ
สิคะ ลาลา